สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร ได้พัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานและการให้บริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวกและพึงพอใจ ตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพและการบริหารจัดการ ที่มุ่งเน้นด้านระบบงาน ด้านบุคลากร ด้านอาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวก และด้านอื่น ๆ เช่น งบประมาณ เพื่อนำไปสู่สำนักงานที่ดินบริหารจัดการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการให้บริการสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร บริการด้วยรอยยิ้ม สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาโดยไม่หยุดพักเที่ยง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ Action Plan แผนบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต และการวิเคราะห์อัตรากำลัง เพื่อการบริหารจัดการงานในสำนักงานที่ดิน เช่น มีช่องให้บริการที่มีหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งสองด้าน สำหรับประชาชนตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้น แบ่งเป็นช่องบริการงานด่วน งานเบ็ดเตล็ด งานนัดจดทะเบียนล่วงหน้า อี คิว Lands บริการจดทะเบียนต่างสำนักงาน โครงการจดทะเบียนแบ่งแยก ฉับไว รอรับโฉนดที่ดินได้ทันที โครงการบริการยื่นคำขอรังวัดจบในรอบเดียว เพื่อลดขั้นตอนการนำสำเนาใบเสร็จรับเงินส่งคืนที่ฝ่ายรังวัด หลังจากชำระเงิน โครงการ คิว อาร์ Code บอกตำแหน่งแปลงที่ดินที่ขอรังวัด และบริการอัตโนมัติผ่าน Kiosk Digital Signage Touchscreen อาทิ ค้นหารูปแปลงที่ดิน ตรวจสอบราคาประเมิน และข่าวประชาสัมพันธ์งานบริการที่ทันสมัย เป็นต้น มีการนำแผนปฏิบัติการ Action Plan ไปสื่อสารเพื่อถ่ายทอดให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง นำไปปฏิบัติและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ การป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร มีการจัดทำแผนงาน โครงการส่งเสริมธรรมาภิบาล และต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบกรมที่ดิน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงาน เช่น ติดป้ายประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการดำเนินงาน ค่าธรรมเนียมต่างๆ โดยมีการนำแผนงานประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ ผ่านทางช่องทางต่างๆ การจัดระบบตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน และการควบคุมคุณภาพของงานบริการ มีการจัดทำโครงการตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดินในระบบคอมพิวเตอร์ และมอบหมายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ ตรวจสอบ ปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน มีการตรวจ ติดตาม สรุปผล และรายงาน มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาพัฒนาระบบงาน เช่น แอปพลิเคชัน All During File C ในการค้นหาสารระบบ เพื่อลดระยะเวลาในการรอคอย ซึ่งได้รับรางวัลที่สอง จากการคัดเลือกผลงานโครงการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ในการปฏิบัติงานของข้าราชการกรมที่ดิน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเร่งรัดงานบริการประชาชน มีการควบคุมติดตามงานค้าง โดยจัดทำบัญชีคุมงานค้างทุกประเภท ฝ่ายทะเบียน ดำเนินการงานค้างก่อนปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ดำเนินการในปีปัจจุบันได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ฝ่ายรังวัด สามารถเร่งรัดงานบริการด้านรังวัดในภาพรวมทั้งหมดได้ร้อยละ เก้าสิบ เอ็ดจุดสองเก้า การสนับสนุนงานนโยบายของกรมที่ดิน สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร กำหนดมาตรฐานการให้บริการของสำนักงานที่ดิน เพื่อให้สำนักงานที่ดินได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มช่องทางการสื่อสารเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของกรมที่ดิน ด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Lands แอปพลิเคชันวิดีโอคอลตรวจสอบความถูกต้องของหนังสือมอบอำนาจ แอปพลิเคชัน ไลน์ แอทที่ดินกรุงเทพมหานคร คลินิก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบสารพันปัญหา และแจกนามบัตรสำหรับติดต่อกลับได้ทันที กรณีที่ผู้รับบริการต้องการข้อมูลเพิ่มเติมภายหลังรับบริการ มีระบบคิวอัตโนมัติ ไม่เรียกสำเนาเอกสาร ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว ในการตรวจสอบราคาประเมินทุนทรัพย์ และเชื่อมโยงข้อมูลบุคคล นิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกรมการปกครองเป็นต้น มีการรับชำระเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโมบายแอปของทุกธนาคาร สิ่งอำนวยความสะดวก อาทิ ห้องน้ำอัจฉริยะลดการสัมผัส คิว อาร์ Code สำหรับแจ้งปัญหาการใช้ห้องน้ำและประเมินความพึงพอใจ ปุ่มกดฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ ทำให้ได้รับรางวัลชมเชย กลุ่มสำนักงานที่ดินจังหวัด ภาคกลางและภาคตะวันออก จากการคัดเลือกโครงการประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปีของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จุดบริการพิเศษให้กับผู้พิการหรือผู้ใช้รถเข็น ผู้สูงอายุ พระภิกษุ สตรีมีครรภ์ และคู่มือขั้นตอนบริการอักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตา ห้องอาหาร ที่พักรอ จุดบริการข้อมูลข่าวสาร พร้อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ มีป้ายบอกสถานที่และจุดบริการ จุดคัดกรองเอกสาร รับบัตรคิว และโต๊ะจัดเตรียมเอกสาร พร้อมตัวอย่างหนังสือมอบอำนาจ พิพิธภัณฑ์กรมที่ดินตั้งอยู่ที่ชั้นสอง เข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ได้รับรางวัลชมเชยจากสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ เพื่อแสดงว่าพิพิธภัณฑ์กรมที่ดิน เป็นพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านบริการแหล่งเรียนรู้ มีการรวบรวมและจัดแสดงสิ่งของ เอกสารหลักฐานอ้างอิงที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร จะมุ่งมั่นให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน พร้อมทั้งพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและพึงพอใจ ด้วยความยิ้มแย้ม แจ่มใส ใส่ใจประชาชน